ศรัทธาเป็นปัจจัยปลื้มฤทัยปราโมทเกิด ปราโมทใจเลิศ
สวัสดีครับวันนี้พอดีผมมาธุระที่จังหวัดนครสวรรค์ ก็ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันที่ วัดศรีอุทุมพรนะครับ ซึ่งอยู่ไปมาทางลาดยาว ก็วัดนี้ก็สวยครับดูสวยมากเป็นวัดเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาท่านเดินเข้าไปดูด้านในนะครับ เชิญครับ เราจะพาท่านเข้าไปดูเที่ยวศาลาลอยนะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นะครับ ข้างหน้ามีท้าวเวสสุวรรณนะฮะด้านหน้า สวยมากเลยครับ เข้าไปก็ต้องให้ถอดรองเท้ากันนะครับ ครับพาเข้าไปด้านในจะเป็นลาย ประดับสวยงามมากนะครับ ครับ เสาก็ประดับด้วยลายเทพพนม นะครับ
นิพพิทา เบื่อหน่ายกองทุกขา สังขารา ไม่แน่นอน
สวยงามมากครับเข้ามาด้านใน ด้านข้างนะครับ
ญาณแห่งนิพพิทาปัจจัยพากิเลสถอนเกิดญาณ
องค์ด้านหน้าจะเป็นท้าววิรูปักษ์นะครับก็ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้านขวามือจะมีท้าวทศรถ กับท้าววิรุณหกนะครับ ด้านบนเพดานจะมีลายเป็นลายกนกครับมี รูปเทวดานะครับอยู่ด้านบนสวยงามมากครับที่นี่ นะครับ ด้านบนจะมีเป็น ลายสวยฮะข้างหน้าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเขา องค์พระเนี่ย เป็นเหมือนสีมุกนะครับ สวยงามมาก เป็นบุญตาแล้วครับวันนี้ได้มาดูโอ้สองที่ของที่สวยงาม นะครับ เสาทุกต้นนะจะประดับด้วย เป็นเสาเทพนมนะครับ ด้านบนจะดูข้างในสวยงามมากครับ
สมาธิปัจจัยส่งญาณรู้ตรง
ครับ
ตามสภา
พุทธชยันตี
ตอนนี้เราพามาที่อยู่ด้านข้างนะครับ เป็นเจดีย์พุทธชยันตีศรีอุทุมพรอมรรัตนประชานุกูลนะครับ พาท่านเข้าไปในเจดีย์แล้วนะครับ เราเดินตามกันเข้ามา มาดู ลอดซุ้มประตูเลยนะครับตอนนี้ด้านหน้าจะมีเทวดาอยู่สององค์นะครับเฝ้าหน้าประตู นี่ครับ น่าจะเป็นเทวดานะครับเรามาแบบไม่รู้กันทั้งนั้นนะเราก็ไม่รู้นะครับมาแบบไม่รู้ นะครับ เทวดาอยู่ด้านหน้านะครับเราก็จะเดินทางด้วย มีพญานาคนะครับเส้นทางพญานาคเดินเข้าไปนะครับ
เข้าไปที่มณฑปหอไตร
ไปที่มณฑปหอไตรนะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับ นี่เป็นมณฑปหอไตรนะครับ ก่อนจะขึ้นก็ถอดรองเท้ากันนะครับ มันเป็นด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ เราจะมาดูด้านบนจะมี พระเกจินะครับโอ้สวยมากครับข้างในเนี่ย ฝาผนังลงรักปิดทองนะครับ
สุขเป็นปัจจัยพาเกิดสมาธิมั่นคง สมาธิ
เป็นภาพพุทธประวัติที่ผนังโบสถ์นะครับ สวยมากสวยงามมากครับ ที่ผนังโบสถ์ด้านบนนะครับ
คือยะถาภูตญาณปัจจัยผ่านนิพพิทา เบื่อหน่ายกองทุกขา
รูปองค์พระประธานนะครับเป็น พระพุทธชินสีห์นะครับ ด้านหน้าก็มีเกจิขวามือสุดก็น่าจะเป็นหลวงพ่อโตพรหมรังสี นะครับ ด้านซ้ายนะครับจะมีสรีระสังขาร ผมว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อจ้อยนะครับ ซึ่งไม่เน่าเปื่อยนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อจ้อยนะครับเนี่ย ไม่แน่ใจครับ ด้านซ้ายมือของเรานะเข้ามา ครับ ออกมาจาก ข้างในแล้วนะครับ บริเวณ ด้านหน้านะครับที่เราขึ้นมานะครับ ด้านเวณด้านหน้านะ เข้ามาด้านในนะครับจะมีเป็นเรือนไทยสวยมากเลย นะครับลักษณะสร้างโดยไม้สักนะครับ เรือนไทยซึ่งติดกับ ครับ ด้านนอกสวยมากครับตกแต่งได้สวยงามตอนนี้ก็ยัง ทำเพิ่มเติมอยู่ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ครับด้านบน